เพิ่งรู้ว่า PC สมัยนี้เนี่ยไม่ใช่ PC Notebook สมัยนี้มันสามารถ เอาวางราบแบบนี้ได้ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะ วางโน้ตบุ๊กแบบนี้นะ แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดได้ปกตินะครับ ต่อตัว controller แบบไร้สายได้ผ่านบลูทูธนะ แล้วก็ HDMI เนี่ย ต่อออกจอแบบนี้ได้เลย ก็จะมีความเก๋ๆมาก เห็นไหม อารมณ์แบบว่า เป็นคอนโซลเครื่องหนึ่งได้เลยนะ
ลุงแมวไม่ได้ซื้อเกมใหม่มานานมากแล้วนะครับผม ครั้งสุดท้ายที่ซื้อก็น่าจะเป็น Switch Sports เหมือนที่บอกไปใน 2-3 วิดีโอก่อนนะครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้มันมี Subscription นะเนอะมีสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ เหมาเล่นเกม แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการซื้อเกมใหม่ 2,000 กว่าบาทนี่ก็เป็นอะไรที่ราคารุนแรงอยู่ แต่ก็คงยังซื้อเกมอยู่นะครับผม แต่ว่าคงต้องเป็นเกมที่แบบรู้สึกว่าอยากจะเล่นจริงๆนะ กระตุกต่อมอยากซื้อสุดๆ แล้วก็ประกอบกับว่าช่วงนี้ลุงแมวยุ่งประมาณนึงเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมลุงแมวไปเจอฟีเจอร์ลับของคอมพิวเตอร์ตัวเอง จริงๆจะเรียกว่าฟีเจอร์ลับก็คงไม่ใช่นะ เป็นสิ่งที่ชาว PC เขาอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าสำหรับลุงแมวที่เล่นเกมคอนโซลเป็นหลักเนี่ย เมื่อมาเจอฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าน่าตื่นเต้น เรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ ก็คือลุงแมวเนี่ยพยายามจะเอาเกม PlayStation 4 มาเล่นนะ แล้วลุงแมวก็ไปสมัครเจ้าตัว PlayStation Plus Deluxe ไว้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็รับไม่ค่อยได้นะ ก็คือเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันเป็น 30 FPS พูดถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มหมั่นไส้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ลุงแมวเล่น PlayStation มาก็น่าจะปีกว่าๆแล้วมั้งใช่ไหม แล้วก็ตาเนี่ยก็คุ้นกับ 60 นะครับ ตอนนี้ลุงแมวเล่น 60 FPS เท่านั้นนะ เป็นอย่างน้อยนะครับ 30 เนี่ยไม่เล่นเลยนะ พอเห็นแล้วก็รู้สึกว่า frame rate มันกระตุกนะ แล้วก็ไม่ได้ลื่นไหลอีกต่อไปทำให้ไม่อยากเล่นเกมนั้นเลย เกมไหนไม่มี 60 FPS เป็นอย่างน้อยมานะครับ ลุงแมวไม่เล่นนะ นี่ <laughs> น่าหมั่นไส้มาก ปัญหาของเจ้าตัว PlayStation Plus นะครับ ก็คือเกมที่เป็น PlayStation 4 ส่วนใหญ่เนี่ย แน่นอนว่า frame rate เป็น 30 อยู่แล้วนะ เพราะว่าก็เป็นเกม PlayStation 4 ดีไซน์มาสำหรับเครื่อง PlayStation 4 ซึ่งโดยสเปคนะครับ ในยุคนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ 30 FPS อยู่แล้ว ลุงแมวไปเล่น Watch Dogs นะครับ ภาคแรกกับภาค 2 นะ ซึ่งจริงๆ gameplay สนุกมากเลยนะ แต่ก็เป็น 30 FPS นะครับ แล้วก็พยายามไปขุดตัว Assassin's Creed ภาคเก่าๆ มาเล่นก็เป็น 30 FPS เล่นแล้วก็มันไม่ฟินอะรวมไปถึงที่สำคัญสุดๆเลยนะ คือ Far Cry นะครับ อยากเล่นมากนะ 3 4 แต่ก็เป็น 30 FPS เล่นไม่ไหวจริงๆนะครับ เวียนหัว ก็พยายามไปค้นข้อมูลอยู่นะครับ ว่ามันมีเกมอะไรบ้างนะที่ถูกอัปเดตแล้วนะครับ อาจจะอัปเกรดก็ได้นะ ในเชิงกราฟิกนะครับ ให้เป็น 60 FPS แล้วก็สามารถเล่นบน PlayStation 5 ได้ รวมไปถึงเกมที่ลุงแมวดองไว้เยอะแยะมากเลยนะ เช่น Red Dead Redemption หรือว่าเกมน่าเล่นอื่นๆ ซึ่งไม่มีเลยนะครับ มีน้อยมากนะ ที่ถูกอัปเกรดเป็น 60 FPS และแล้วฟ้าก็ประทานมานะครับ ลุงแมวก็เกิดไอเดียนะว่าลุงแมวอยากจะเล่น Ghost Recon Wildlands ซึ่งเป็นเกมที่ลุงแมวชอบมากๆเลยนะครับ บน PlayStation นะเล่นวนไปวนมานะครับผมมันสนุกสุดๆเลย แต่ว่าถ้าเล่นบน PlayStation 4 หรือ PlayStation 5 ตอนนี้มันเป็น 30 FPS นะลุงแมวคิดว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราซื้อ Ghost Recon Wildlands มาเล่นบน PC Notebook นะครับของลุงแมวที่ซื้อมาใหม่ดีหรือเปล่านะ แต่ก่อนจะไปคุยกันต่อนะครับลุงแมวขออนุญาตแทรกสปอนเซอร์ของวิดีโอนี้ก่อนนะครับ หากคุณกำลังตามหาสุดยอดจอมอนิเตอร์สำหรับการเล่นเกมคอนโซล มาพร้อมกับสเปคที่พรีเมียม หน้าจอ 28 นิ้วความละเอียด 4K refresh rate 144 Hz มาพร้อมกับ HDR 400 และ DCI P3 90% หน้าจอ Fast IPS ที่ตอบสนองไวกว่าหน้าจอ IPS ปกติถึง 4 เท่า และค่า Response Time ที่ 1 GTG ยังมาพร้อมกับระบบ VRR ที่รองรับทั้ง 2 ค่าย G-Sync และ FreeSync ทำให้ภาพที่ได้มีความคมชัดนิ่ง frame rate ลื่นไหลสีสบายตา เล่นเกมได้สนุกไม่เวียนหัวและต่อเนื่องยาวนาน ยังมาพร้อมกับโหมด Overdrive ที่ทำให้ตัว frame rate นิ่งเสถียรกว่าเดิม การเชื่อมต่อที่เยอะมากๆ HDMI 2.0 2 พอร์ต HDMI 2.1 2 พอร์ต และ Display Port อีกทั้งยังมีลำโพงมาให้ด้วยเพื่อความสะดวกสบาย แต่ถ้าอยากจะสะใจก็สามารถเชื่อมต่อกับหูฟัง ROG Delta S Animate ได้ หูฟังที่มีไฟแสดงผลกราฟิกสวยงามทั้งสองข้าง ใส่แล้วเป็นที่จับจ้องสะกดทุกสายตา ใส่เล่นเองก็ได้ใส่ stream ก็เท่ไม่หยอก แนวเสียงโทนมืดเน้นเสียงกลางและเสียงแหลม เหมาะสำหรับเล่นเกมและดูหนังรวมไปถึงการใช้อเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน ยังมาพร้อมกับไมโครโฟนเสียงดีที่ปรับแต่งเสียงได้ หน้าจอ ASUS TUF Gaming VG28U และหูฟัง ROG Delta S Animate สุดยอดประสบการณ์เล่นเกมคอนโซลที่ให้ทั้งความพรีเมียมและคุ้มค่าคุ้มราคาจาก ASUS
ซึ่งก็เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังนะครับผมว่าสเปคโน้ตบุ๊กของลุงแมวเนี่ยมันก็ไม่ได้สุดขีดมากนะแต่ถ้าลุงแมวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าราคาสูงนะครับผม 40,000 กว่าบาทก็คิดว่ามันคงเล่นเกมได้ประมาณนึงแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่ไม่ได้ใหม่มาก ก็ลองไปซื้อมานะครับแบบที่ไม่ได้คิดอะไรนะแค่คิดว่าขอให้ Ghost Recon Wildlands เนี่ยมันสามารถเล่น 60 FPS ได้แค่นี้ลุงแมวก็พอใจแล้วนะแต่พอไปซื้อมาจริงๆแล้วก็เปิดเล่นเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าตื่นตะลึงนะน่าประทับใจนะครับเพราะว่าทำได้เกินกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะพบว่าพอลุงแมวเอาไปต่อจอนะครับจริงๆผ่านแค่ HDMI 2.0 นะตัวคอมพิวเตอร์ลุงแมวเนี่ยเป็น HDMI 2.0 นะครับผมก็เสียบเข้ากับจอมันสามารถปรับ 1080p นะแต่ว่าตัว refresh rate เนี่ยมันปรับที่ 120 Hz ได้
ซึ่งนึกออกไหมครับสำหรับคนที่เล่นเกมคอนโซลมาตลอดนะ ถึงแม้จะเป็น PlayStation 5 นะครับ โหมด 120 FPS หรือว่า 120 Hz เนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่เกมนะ แต่ว่านี่คือเกมที่เราชอบมากๆนะครับ แล้วก็ปรับเป็น 120 Hz ได้ด้วยรู้สึกว่า เฮ้ย มันเจ๋งอะ แน่นอนนะครับว่าเนื่องจากไม่ได้เป็น HDMI 2.1 นะ ตัวโน้ตบุ๊กลุงแมวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น 4K อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สเปคคงเอาไม่ไหวหรอก ก็เป็น 1K หรือว่า 1080p นี่แหละ แต่การเล่นบนจอ 42 นิ้วนะครับผม 1080p ที่ refresh rate 60 Hz หรือว่า 120 Hz เนี่ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะ ลุงแมวก็เอาต่อกับตัว controller นะครับของ Xbox นะ แล้วก็ใช้เลยนะครับ อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับเล่นเกมคอนโซลเลย หลังจากนั้นมานะครับ ลุงแมวก็เริ่มคิดการใหญ่เลยนะ แล้วก็ช่วงนี้ Ubisoft เขามีลดราคานะครับ เป็นการฉลอง Assassin's Creed ครบกี่ปีลุงแมวจำไม่ได้แล้ว น่าจะ 15 ปีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลดราคากันกระจุยใน Steam นะ ลุงแมวเห็นเลยว่า เฮ้ย ตัว AC ภาคแรกอะที่คิดว่าจะเป็นโปรเจกต์ก็ไม่ใช่เป็นโปรเจกต์พูดอย่างกันเรื่องยิ่งใหญ่นะ คือลุงแมวเนี่ยอยากจะย้อนกลับไปเล่น AC ทุกภาคนะครับ ไล่เรียงมาเรื่อยๆแบบสนุกสนุกนะ แล้วก็ไม่ได้ทำสักทีเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าอยากจะเล่นบน PlayStation เนี่ยมันก็ไม่มี พอเท่าที่จำได้มันน่าจะออกบนตัว Play 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเล่นย้อนหลังไม่ได้นะ ถ้าเล่นจาก Play 5 นะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็ต้องไปซื้อใน Xbox นะ ก็ลังเลอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยราคาที่เขาลดอยู่ตอนนี้นะ 80 บาท ลุงแมวก็เลย โอ้โห น่าทึ่งนะครับ แล้วก็เขามีชุดรวมมาให้ด้วยนะ บอกว่า Assassin's Creed นะครับ ตั้งแต่ภาคแรกจนมาถึงภาคก่อนภาคล่าสุดนะครับ ก็น่าจะเป็นตัว Odyssey นะครับ อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ในความหมายก็คือว่าซื้อทุกเกมเลยนะ จนมาถึงไอตัว Odyssey เนี่ย 2,000 กว่าบาทนะครับ เท่ากับราคาเกมใหม่แค่เกมเดียว แล้วความเจ๋งนะครับก็คือเราสามารถปรับกราฟิกได้ด้วยนะ แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับผม จะเป็น 120 Hz ก็ได้นะ เพราะทีวีลุงแมวได้เท่านั้นนะ หรือว่าถ้าเอาต่อจอคอมนะครับ จะเป็น 4K 60 FPS ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น 4K 144 Hz ก็ได้นะครับ อันนี้หมายถึงว่าถ้าใครมีจอแล้วก็ถ้าสเปคคอมคุณสูงพอ ก็เรียกได้ว่าเป็นความน่ามหัศจรรย์ของ PC นะครับ ที่ลุงแมวไม่เคยคิดมุมนี้มาก่อนเลยนะ ลุงแมวดองเกมไว้ใน PC เยอะมากๆ อันนี้ต้องพูดว่าในมุมมองของลุงแมวนะที่ไม่ได้เป็นคนรู้เรื่องคอมพิวเตอร์มากอะตอนแรกก็มีความรู้สึกว่าเล่นบนคอมอะหรือว่าเล่นบนคอนโซลมันก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกแตกต่างไปแล้ว เริ่มรู้สึกว่าโอ้จริงๆ PC เนี่ยก็มีข้อดีนะ แต่แน่นอนนะครับผมว่าเนื่องจากเป็น PC นะ ระหว่างการเล่นน่ะมันก็จะมีการ crash บ้างนะครับ มีการเข้าเกม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมเก่าๆเอามาเล่นน่ะมันก็ต้องเหมือนกับไปแก้ปัญหามานึงว่าบางทีเปิดไม่ได้อะไรแบบนี้ แต่ว่าเพื่อ 120 Hz นะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ ก็เลยเอามาโม้นะครับในวิดีโอนี้ให้ฟังนะแบ่งปันประสบการณ์นะครับเผื่อใครกำลังคิดจะซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะสิ่งหนึ่งที่เครื่องเล่นเกมคอนโซลอาจจะยังทำไม่ได้นะจุดนี้นะครับผมก็คือ 60 Hz นะ 60 FPS หรือว่า 120 Hz หรือว่า 120 FPS กับทุกเกมแต่ถ้าคุณซื้อ PC นะครับมันทำได้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ PC ก็มีตัว PC Game Pass ด้วยนะการเหมาโหลเล่นเกมนะครับบน PC ก็มีเหมือนกันแล้วก็เท่าที่เข้าใจในอนาคตในอีกไม่ไกลมากนี่แหละ PlayStation นะครับก็น่าจะลงตัว PlayStation Plus บน PC ด้วยเหมือนกัน จริงๆน่าคิดนะเรื่องนี้นะซื้อเครื่องเดียวนะครับผมได้ทั้ง2ค่ายนะได้ทั้งตัว Xbox นะครับแล้วก็ได้ทั้งตัวของ PlayStation เลยนะแล้วก็ได้เกมของ PC เองอีกนะที่แบบว่าอาจจะเป็นเกมวางแผนอะไรที่เขาไม่ลงฝั่งคอนโซลก็ได้เล่นด้วยแล้วก็ถ้าใครเบื่อกับราคา resale นะราคาคอมพิวเตอร์ก็ลุงแมวคิดว่าก็เป็นธรรมประมาณนึงนะ ก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับผมมาเล่าสู่กันฟังสนุกๆในวันอาทิตย์แบบนี้ อาทิตย์หน้านะครับจะเป็นสัปดาห์ที่2ของการเปิดเทอมแล้วนะลุงแมวผ่านสัปดาห์แรกของความคฤโหดมาได้ก็พยายามจะจัดตารางเวลาชีวิตตัวเองใหม่นะครับว่าจะจัดการยังไงนะกับงานที่มันซ้อนทับกันหลาย layer เหลือเกินสำหรับชีวิตลุงแมว <laughs> สิ่งที่พยายามทำให้ได้ในอาทิตย์หน้านะครับก็คือพยายามจะอัพวิดีโอให้บ่อยขึ้นแหละแล้วก็พยายามจะให้มันเกือบๆเป็นทุกวันนะเป็น routine เป็นประจำเหมือนเมื่อก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้กำลังใจถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันมานะรวมไปถึงการคอมเมนต์ใต้วิดีโอใดๆช่วงนี้ลุงแมวไม่มีโอกาสได้ตอบเลยเดี๋ยวขอรวบรวมพลังอีกนิดนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกัน แล้วคุณล่ะครับคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะใครเล่นคอนโซลไปด้วยนะครับแล้วก็เล่น PC ไปด้วยนะครับทั้ง2แพลตฟอร์มถ้าเป็นแบบนี้คุณมีการวางนโยบายในการใช้งานยังไงนะคอนโซลเอาไว้เล่นอะไรนะครับ PC เอาไว้เล่นอะไร คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะครับผมวันนี้ลุงแมวลาไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ